สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับพบกันกับแนวทางเลขดับบนดับล่างสายแข็ง EP3 ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ มาเริ่มที่ชุดแรกครับเลขดับหลักหน่วยบนเวียงพิง สูตรนี้ให้ดับหลักหน่วยบนของเวียงพิงที่เลข 3 นะครับ มาต่อด้วยดับหลักร้อยเวียงพิงสูตรนี้ครับ ตัวเลขนะครับดับหลักร้อยเวียงพิงสูตรนี้ให้ดับเลข 4 มาดูเลขดับหลักร้อยอีกสูตรนี้ครับของเวียงพิง ตัวเดียวครับสูตรนี้ดับหลักร้อยดับเลข 3 มาต่อด้วยดับหลักร้อยอีกสูตรครับของเวียงพิง สำหรับสูตรนี้ เลขดับหลักร้อยนะครับเวียงพิงให้ดับเลข 2มาต่อด้วยเลขดับหลักร้อยดอกชบาครับ ของเวียงพิงนะครับสูตรนี้ดับหลักร้อย ดับเลข 2นะครับ มาดูดับหลักร้อยอีกสูตรครับของเวียงพิงครับสำหรับสูตรนี้ เวียงพิงให้ดับหลักร้อยนะครับคือเลข 0มาดูสูตรนี้ครับของเวียงพิงครับสูตรนี้ ดับบนทุกหลักนะครับ110หน่วยบนครับเวียงพิงให้ดับ เลข 5มาต่อด้วยเลขดับหลัก10หลักหน่วยล่างเวียงพิงนะครับสูตรนี้10หน่วยล่างนะครับเวียงพิงให้ดับเลข 8มาดูชุดตัวเลขดับหลักร้อยนะครับของแอดดาวนะครับสูตรนี้ หลักร้อยไม่มีนะครับแอดดาวให้ไม่มีหลักร้อยนะครับคือเลข 2มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ ดับหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วให้ดับ5กับ6นะครับผ่าน วันนี้ดับหลักร้อยนะครับดับ5กับ4ต่อด้วยเลขดับหลัก10บนนะครับงวดที่แล้วดับ4กับ3กับ9นะครับผ่าน วันนี้ครับดับหลัก10บนครับดับ9ดับ4ดับ8มาดูเลขดับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วดับ1ดับ6ดับ4นะครับผ่าน วันนี้ดับหลักหน่วยบนครับดับ1ดับ4ดับ6นะครับ มาดูเลขดับเจ้านี้บ้างนะครับ วันที่ผ่านมานี้ เลขดับหลัก10นะครับ วันที่ผ่านมาดับ4นะครับหลัก10บนผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10บนครับดับเลข6มาดูแนวทางเจ้านี้ครับหลักร้อยมายากนะครับ3ตัวเลข ให้หลักร้อยมายากคือ3 7และก็2มาต่อด้วยเจ้านี้ครับเลขดับหลักร้อยนะครับ วันที่ผ่านมานี้ดับหลักร้อย4กับ9ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อยนะครับให้ดับ7กับ0มาดูแนวทางคนชอบหวยกันบ้างนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ3ตัวเลขนะครับ วันที่ผ่านมานี้ให้ดับ6 3แล้วก็9นะครับผ่าน3สูตรนะครับวันนี้3สูตรครับดับหลักร้อยมี7มี3แล้วก็มี7มาดูสูตรนี้กันต่อครับไม่มาหลักร้อยบนนะครับ4ตัวเลขนะครับไม่มาหลักร้อยบนนะครับมี2 4 5และก็6ต่อด้วยสูตรนี้ครับเลขดับหลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาดับ4นะครับผ่าน วันนี้ดับหลักร้อยนะครับดับเลข7มาดูแนวทางเลขดับล่างแอดมาลีนะครับ16 ตุลา66นะครับ ดับล่างแอดมาลีให้ดับเลข3มาดูสูตรของอาจารย์ปิยพันธ์นะครับ10บนดับนะครับ2สูตรนะครับสูตรซ้ายมือกับสูตรตรงกลางนะครับ งวดที่แล้วนี่ซ้ายมือสุดนะครับดับหลัก10บนดับ2นะครับผ่าน ส่วนตรงกลางนะครับให้4ดับผ่านนะครับวันนี้2สูตรนะครับได้ตัวเลขตรงกันนะครับดับหลัก10บนดับเลข6นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น แต้มนะครับแต้ม10หน่วยนะครับ แต้ม10หน่วยให้ดับนะครับงวดที่แล้วนี่ให้แต้ม7นะครับปรากฏว่า10หน่วยงวดที่แล้วแต้ม2นะครับงวดนี้แต้มดับ10หน่วยบนนะครับให้ดับแต้ม1มาดูสูตรนี้ครับของมะแมราศีกันนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ วันที่ผ่านมานี่ให้1ดับหลักร้อยนะครับผ่าน วันนี้ให้1ดับหลักร้อยอีกเช่นเดิมนะครับดับหลักร้อย งวด16 ตุลา66นะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับดับหลักร้อยเช่นกันนะครับ วันที่ผ่านมาให้6ดับหลักร้อยนะครับผ่านวันนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับหลักร้อยบน มาดูสูตรเลขดับหลัก10นะครับ ดับหลัก10บนนะครับ3สูตรนะครับวันที่ผ่านมานี้ให้3ให้5ให้7ดับผ่านนะครับ วันนี้ดับหลัก10ครับ3สูตร3ตัวเลขครับดับหลัก10บนดับ3ดับ9ดับ4มาดูแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันบ้างครับดับหลัก10บนนะครับ2ตัวเลข ผีเสื้อเทวดาให้โชคให้ดับหลัก10บนครับมี4กับ9มาดูแนวทางของลุงพันธ์กันบ้างนะครับ108งวดนะครับคิดย้อนหลังไปยังไม่หลุดนะครับตามสูตร งวดนี้นะครับพิจารณาเอานะครับดับ10หน่วยบนครับ5ตัวเลข มี1 2 3 4และก็6นะครับดับหลัก10หลักหน่วยบน มาดูแนวทางของแอดนาคิโนนะครับหลงทางไม่น่ามาล่าง1ตัวเลขครับสำหรับสูตรนี้แอดนาคิโนให้หลงทางไม่น่ามาล่าง คือเลข1มาดูสูตรนี้ของขุนแผนนครพนมนะครับดับบน3ตัวทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับ สูตรที่2นะครับ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับทางช่องขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมขอแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็ เอาไว้ดูนะครับว่า ตรงกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้ในใจอยู่หรือไม่นะครับหากตรงก็ สามารถที่จะเล่นได้นะครับตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับแต่ถ้า มั่นใจในผลงานของเจ้าของผลงานนะครับก็ ลองนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันกับเจ้าอันอื่นดูครับ มาดูสูตรนี้นะครับฟันทิ้งบนนะครับ1ตัวเลขนะครับ ฟันทิ้งบนนะครับฟันทิ้ง8ต่อด้วยแนวทางของแอดชนะพลนะครับเลขไม่น่ามาล่าง16 ตุลา66ครับแอดชนะพลให้ไม่น่ามาล่างนะครับคือเลข2มาต่อด้วยเลขไม่น่ามาบนนะครับของแอดชนะพล1ตัวเลขครับไม่น่ามาบนแอดชนะพลให้9นะครับไม่น่ามาบน มาดูแนวทางเลข ดับบนไทยนะครับทุกหลักบนนะครับ110หน่วยบน แอดรัชนกมีโชคนะครับงวดที่ผ่านมาให้3ดับนะครับ110หน่วยบนผ่าน วันนี้ให้6นะครับดับ110หน่วยบน มาต่อด้วยสูตรนี้นะครับของแอดรัชนกมีโชคครับ ดับบนไทย นะครับดับทุกหลักนะครับ งวดก่อนให้5ดับนะครับผ่านวันนี้ให้ตัวเลข7นะครับดับบนทุกหลักนะครับของแอดรัชนกมีโชค มาดูสูตรของแอดปุ้ยกันบ้างครับดับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ งวดก่อนให้7ดับหลักหน่วยล่างนะครับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข7นะครับเช่นเดิมดับหลักหน่วยล่าง มาต่อด้วยดับหลักหน่วยล่างนะครับอีกสูตรนี้ ของแอดปุ้ยนะครับสูตรนี้งวดก่อนดับหลักหน่วยล่างดับ1นะครับงวดนี้ดับหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะครับให้ดับเลข7มาดูกันที่ดับหลัก10ล่างกันบ้างนะครับแนวทางของแอดปุ้ย งวดก่อนสูตรนี้ให้1นะครับดับหลัก10ล่างผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข2นะครับดับหลัก10ล่าง มาดูดับหลัก10ล่างแอดปุ้ยสูตรนี้กันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับให้6ดับหลัก10ล่าง วันนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับให้ตัวเลข5นะครับดับหลัก10ล่าง มาดูดับหลัก10ล่างสูตรนี้ของแอดปุ้ยกันบ้างครับงวดก่อนให้2ดับผ่านนะครับงวดนี้ ให้ตัวเลข7นะครับดับหลัก10ล่าง มาดูกันกับผลงานของอินทร์สั่งดับบนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้ครับผมนะครับเจ้าของผลงานฝากไว้ครับ16 ตุลาคม 66ครับ อินทร์เทวนครสั่งดับบนนะครับดับเลข8วันที่ผ่านมาสั่งดับ4ผ่านนะครับวันนี้ สั่งดับบนดับ8นะครับ มาดูแนวทางดับหลักร้อยไม่มีของแอดดาวนะครับสูตรนี้ให้2นะครับดับหลักร้อย มาดูของแอดดาวอีกอันหนึ่งนะครับหลักร้อยไม่มีนะครับตัวเลขคือเลข1นะครับตัวที่2คือเลข0นะครับ มาดูแนวทางเลขดับล่างของอินทร์เทวนครกันบ้างนะครับ วันที่ผ่านมาให้9ดับล่างนะครับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับล่าง มาดูแนวทางดับล่างแอดดังเม็ดทรายกันบ้างนะครับ วันที่ผ่านมานี้ หลุดนะครับออก66นะครับวันนี้ดับล่างแอดดังเม็ดทรายนะครับประกบคู่ให้มี92 95 98 02 05 08 12 15 18 90 91 10 25 28 และก็85มาดูเลขดับล่างอีกสูตรครับของดังเม็ดทรายนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วผ่านนะครับวันนี้ ประกบคู่ให้ดับล่างครับมี2552และก็55มาดูดับคู่2ตัวล่างนะครับดังเม็ดทรายนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผ่านนะครับ วันนี้ ดับคู่2ตัวล่างดังเม็ดทรายนะครับประกบคู่ให้มี72 22และก็20 มาดูแนวทางลดต้นทุนนะครับแอดสตังพาปังรวยนะครับ ดับล่างไม่น่าลงทุนนะครับงวดที่ผ่านมานี่ผ่านนะครับ วันนี้ดับล่างไม่น่าลงทุนนะครับแถวล่างสุดตรงกลางนะครับประกบคู่ให้ครับ มี 1 1 0 8 7 9 8 2 9 5 3 7 4 0 6 6 5 3 และก็24มาดูแนวทางเลขดับบนนะครับ เมื่อก่อนให้6ดับนะครับผ่านวันนี้ดับบนทุกหลักครับให้ดับเลข0มาต่อกันที่แนวทางของแอดศักนะครับ เลขไม่มาล่างนะครับงวดที่แล้วให้9ไม่มาล่างนะครับผ่าน วันนี้แอดศักให้ไม่มาล่างนะครับตัวเดียวครับเลข2มาดูแนวทางของสายลมเหนือกันบ้างนะครับ ดับ3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับประกบชุดให้ก็จะมี0 6 9 1 6 9 2 6 9 3 6 9 4 6 9 5 6 9 6 6 9 7 6 9 8 6 9และก็969นะครับ มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับแนวทางของ SI นะครับไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับหวยรัฐบาล หลักร้อย ดับนะครับ3ตัวเลขครับมี6มี1มี3ก็นี่นะครับเป็นผลงานชุดตัวเลขดับบนดับล่างนะครับ EP 3นะครับนำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนำไปพิจารณานะครับ ก็คำเตือนนะครับตัวเลขทุกตัวเลขนะครับเกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ